ครับกลับมาอีกแล้วนะก็ทริปนี้แม่งหลายทริปจังวะไปไหนกันดีนะฮะเดี๋ยวมาลุ้นกัน รอกระเป๋าอยู่นะครับ เรียกแท็กซี่มาก็จ่ายตังไป 220,000 ดองนะครับอันนี้เป็นแท็กซี่นะครับเบอร์ 406 อย่างที่เห็น ก็กำลังไปที่โรงแรมนะครับก็เดี๋ยวจะดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้นะครับเป็นโรงแรม 5 ดาวที่ผมพักอยู่ชื่อว่า newworld ไส้ง่อนนะครับก็ อยู่กลางเมืองนิดนึงนะครับแนะนำใช้ได้เลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ลุยงานครับลุยงาน
เป็นมาร์ท exhibitor นะครับ
เซลล์ขายของครับ นี่ตลาด วิชั่น
รู้สึกไงกับการบีบแตรของคนที่นี่ครับ
เฉยๆฮะแต่มอเตอร์ไซค์เยอะกว่าหลับตาเดินได้ฮะมอเตอร์ไซค์ไม่ชน
โอเค
อันนี้รับประกัน
เราประกัน
ท้าให้ลอง
มา
ลองมาแล้ว
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวจะมีการปิดตาเดินดูนะครับ
เอาเดินใกล้ๆโรงพยาบาลหน่อยนะ
อันนี้เป็น exhibition นะครับที่จัดที่ทานบิน Exhibition Center อยู่ใกล้ Airport เลยก็มีหลายบริษัทมากมายมาออกงานก็ดูเองแล้วกันนะครับ เป็นการข้ามถนนที่น่าจะอันตรายมากๆที่สุดครั้งหนึ่ง
ดูดิมอเตอร์ไซค์กำลังมาเลย อากาศไม่ได้10 องศานะครับ
ตอนนี้อากาศประมาณ
35ครับ
12 องศานะ
เหงื่อแตกมากเลยครับ
เย็นๆ
บ้าหรือเปล่า
สำหรับอาหารเที่ยงนะครับกินเป็ดย่างหมูแดงของที่นี่นะรสชาติไม่จัดจ้านเท่าเมืองไทยส่วนนี้เป็นซาสีนะครับแล้วก็น้ำแข็งเขาก้อนใหญ่มากดูได้ เทขวดหนึ่งไม่น่าเชื่อนะเต็มแก้วพอดีเลยแบบ ล้นเลยอ่ะนี่เป็นของหวานนะฮะก็เขาให้มาไม่รู้ฟรีหรือเปล่าเป็นวุ้น ที่ไม่มีรสชาติเลยจืดมากๆอันนี้ก็ลองเดินข้ามถนนนะครับเหมือนที่พี่เขาบอกว่าหลับตาไม่ตายอ่ะผมลองดูแต่ขอเกาะคนพื้นที่ไว้หน่อยแล้วกันนะ อันนี้นะฮะจะเป็นดอกไม้ที่บูธที่นี่เข้ามาตกแต่งกันนะฮะถ้าเป็นบ้านเราคงเอามาจัดแถวงานศพนะก็อันนี้เป็นสาวเวียดนามไม่เกี่ยวกันแล้วก็มะพร้าวที่นี่นะเขาหน้าตาแปลกประหลาดจากเมืองไทยมากเลยวิธีการที่เขาปอกเปลือกไม่เหมือนกันนะฮะ นี่ก็เปิดมาก็เป็นน้ำมะพร้าวปกตินะครับมอไซค์ที่นี่ขับโหดมากนะครับถ้าเกิดไม่เจ๋งจริงเนี่ยชนแน่ๆแล้วก็อันนี้เป็น gala dinner นะครับสำหรับนักธุรกิจทุกคนมาเจอกันเนาะ ตอนนี้ ไม่ได้กินคนต่อแถวเยอะมาก อันนี้นะฮะก็เป็นผับวัยรุ่นของที่นี่เลยตอนแรกนึกว่าปิดแล้วแต่ที่ไหนได้คือเขาเปิดไฟอย่างเงี้ยแหละสว่างสว่างตลอดเวลาเลยนะ ไอ้นี่ใครวะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะฮะประทับใจมากคือข้างในข้างนอกนี่มองเห็นกันได้เลยเรียกว่าถ้าเป็นปากกัดนี่น่าจะท้องกันไปแล้วนะฮะ อันนี้กับแกล้มที่นี่นะฮะเป็นน้ำตาลพริกเกลือเอ็นไก่ทอด
วู้ <laughs> ใช่มากเลย
โทษนะฮะทำไมตอนนี้ใช้ไอ้นี่ฮะ
ไอ้นี่คืออะไรครับ
ใช้ช้อนกินครับ
เปิดมาแล้วไม่มีอะไรครับ
ไม่มีตะเกียบครับ
โอ้โหมันน่ากินมากเลยครับเส้นหมี่เหลืองอร่าม ในเวลาเที่ยงคืน
นี่ อันนี้ซื้อ
15 ชิมก่อนชิมก่อน ว้าว ต้องให้มาม่ามาเรียนรู้งานหน่อยนะครับ
ผมใส่น้ำน้อยนะ มันเลยเข้มข้น
อร่อย
เสียสุขภาพดี อันนี้เป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่นะครับแต่ว่าดูร่มเขาปักทะลุหลอดเลยตกใจมากไม่เคยเห็นมาก่อน อันนี้เป็นสปาเกตตี้เนื้อกับเฝออันนี้ก็เป็นมากินอาหารเที่ยงต่อกันเลยเป็นอาหารพื้นเมืองนะครับของที่นี่ก็จะประกอบไปด้วยซุปเผือกไข่ดาวเต้าหู้ผักหมูเนาะ
ว่ามัน ระวังโดนตบกล้องนะเว้ย
นั่นดิ
ขี่มอไซค์มาปุ๊บตุ๊บ
ปุ๊บวิ่งถ้าไม่ทันเลย
ไม่ทันแล้วมันก็ขี่มอไซค์ปื้นไปติดอยู่ข้างหน้าไล่ยำมันตุ๊บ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 
นะ โอเค
นะ
นะ
วิ่ง
อันนี้ก็เป็นร้านดอกไม้นะที่เห็นคนเอาไปวางกันตามบูธแล้วก็เป็นตลาดที่เราจะมาเดินกันใกล้กลางเมืองพอดีเลยอันนี้เป็นพวกตุ๊กตาพยักหน้านะ ก็ตลาดพวกนี้ก็จะมีขายทุกอย่างเลยมาจากเมืองจีนน่าจะทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็ได้หมวกมาใบหนึ่งเป็นไงฮะ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย อันนี้ก็ออกมาเห็นไฟ LED เต็มเลยตลาดเดิมเลยแหละคือ Independence Day ของเขาใกล้เข้ามาแล้วนะก็ฉลองกัน อันนี้ก็เป็นร้านเฝอนะฮะก็อันนี้เป็นเฝอเหมือนเฝอแห้งไม่รู้คืออะไรอะหมูทอดอะประมาณนี้ผักเต็มเลยกินแล้วสบายท้องมากที่นี่
หมูครับหมูชิ้น
ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินแล้วนะครับจะจบกับทริป เวียดนามแล้วตอนนี้กินอะไรฮะ
มาม่าครับ
มาม่ากับอะไรอะ
น้ำมะพร้าว
ตีเป็นเงินดองน่าประมาณหลายแสนอะ
200,000 กว่า อร่อยครับอร่อย
ช่วงจบแล้วนะครับกับทริปเวียดนามก็เป็นไงบ้างหนุกเปล่า <laughs> ก็ไม่รู้มันจะหนุกหรือไม่หนุกยังไงนะเดี๋ยวต้องไปตัดต่ออีกทีก็ถ้าเกิดคุณกำลังดูตรงนี้อยู่ก็แปลว่ามันคงจบแล้วแหละเดี๋ยวยังไงก็สามารถจะติดตามคลิปต่อไปผมได้นะก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์คอมเมนต์แล้วก็ subscribe อยากจะทักทายอะไรก็คุยกันด้านล่างได้เลยนะครับเจอกัน